รงการเมื่อกี้ท่านก็พยายาม defend เหลือเกินนะครับผมก็คือเคยนั่งเป็นรองประธานอยู่ข้างบนเคยนั่งเป็นกรรมาธิการอยู่ข้างล่างโครงการปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณมูลค่า118ล้านทุกวันนี้ก็ได้ใช้ได้ปกติดีมีการให้เหตุผลครับที่ท่านบอกเนี่ยมันต้องทำ slope จะได้เห็นชัดๆนะครับ ห้องมันมีถ่ายทอดสดครับ หน้าท่านเนี่ยซูมเข้าไปใหญ่อยู่แล้วครับ ท่านก็มีโพยอยู่แล้วท่านประธานก็มีโพยใครนั่งตรงไหนและเรียกชื่อหรือไม่ต้องเสียเงิน100 กว่าล้านครับ ยกเอาอีมอนิเตอร์จอออกไปท่านก็เห็นหน้าคนแล้วครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมต้องใช้เงิน100 กว่าล้านเพื่อจะให้เห็นหน้าคนพูดชัดๆอ่ะต่อ B2 โครงการติดตั้งระบบ แสงสีเสียงประจำห้องร้านห้องจัดเลี้ยง B2 เลี้ยงขนาดใหญ่ 1,500 ที่นั่งผมก็ เพิ่งมาเป็นสสได้2 ปีเพิ่งลงไปดูตกใจครับนึกว่าแกนบอลลูมใหญ่มาก ก็เข้าใจอยากจะมีเจตนาให้คนมาเช่าทำอะไรได้แต่มันทำไม่ได้ครับเน้นกิจการของสภาเองซึ่งนานทีปีหนจะจัดสักครั้งหนึ่ง โต๊ะจีนพร้อมแล้วนะครับเหลือไฟเวที ที่ท่านอ้างว่ามันยังไม่ครบ ต้องเอาให้ครบ ทายซิโครงการนี้จะได้หรือเปล่าในชั้นกรรมาธิการ